เที่ยงนี้ทานอะไร มีอาหารเที่ยงสำหรับชีวิตคุณหรือยัง Lunch for Life ถ้ายังผมจะพาไปชิมภายใน 3 2 1 ร้านอาหารวันนี้สุพจน์พาชิมขอแนะนำก๋วยเตี๋ยวริมสวนตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองพิษณุโลก หลังจากที่เคยพามาชิมครั้งหนึ่งแล้วก็ติดใจ วันนี้มีเมนูใหม่เลยต้องขอลอง พิกัดจากหน้าสวนเฉลิมพระเกียรติเลี้ยวเข้าซอยข้างสวน ตรงไปเลี้ยวขวา ร้านอยู่ซ้ายมือ บรรยากาศสบายๆน่านั่งเปิดภายในบ้านกับเมนูแนะนำในวันนี้ รองชามต้มยำน้ำข้น รวมทะเลริมสวน วัตถุดิบขาดไม่ได้หมูเด้งรองชามแผ่นโตๆของทะเลสดใหม่ แมงกระพรุนกุ้งหมึกไข่ยางมะตูม เห็ดชิมิจิที่เด็ดกุ้งตัวโตๆทุกชามหมึกกล้วยสดสะอาด น้ำต้มยำข้นๆสูตรเด็ดประจำร้านก๋วยเตี๋ยวริมสวน ถ้าได้ลองระวังจะติดใจ ลวกทุกอย่างวางบนหมูเด้งรองชาม ขาดไม่ได้น้ำต้มยำน้ำข้นรสเด็ดปรุงผสมตามสูตรของทางร้าน สดใหม่ทุกชาม รสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวเผ็ดนิดๆอร่อยแบบไม่ต้องปรุง ทานคู่กากหมูเจียวสดใหม่ทุกวัน พร้อมแล้วรองชามต้มยำน้ำข้นรวมทะเลริมสวน ชามโตโตเครื่องแน่นๆ สดทั้งหมึกและกุ้งขอเวลาแป๊บ เรียบร้อย